สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจ อุปกรณ์ต่อไก่ต่อนกนะครับ ของทางค่ายนะครับ มาดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อไก่นะครับ ดูรายละเอียดงานนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ออกใบไผ่นะครับ สีน้ำตาลสีใบไม้แห้งนะครับ นี่ครับ ติดกาวหัวกลางท้ายนะครับ บ่วงทองนี้ เป็นบ่วงทองเหลืองนะครับ ต่อไปสายด้วยสาย พี อี นะครับ ตีเกลียวสองเส้นนะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ต่อสาย พี อี นะครับ ทองทองเหลืองเราชั้นครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์สิบหกนะครับ แข็งนะครับ นี่ครับการตีเกลียวนะครับ ติดกาวหัวกลางท้ายนะครับ สายโยงเราก็ติดให้นะครับ สายตรงตัวนี้เป็นกระดูกงูนะครับ ลูกค้าสั่งกระดูกงู ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดกาวแน่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นคืนทางนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษบ่วงสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สี่นิ้วนะครับ หลักหกนิ้วนะครับ เป็นคืนดักทางนะครับ ตัวนี้เป็นห้านิ้วนะครับ หลักเจ็ดนิ้วนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ต่อไปสาย พี อี หมดนะครับของค่ายเรานะครับ บ่วงทองเหลืองนะครับ นี่ครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ สนใจแบบไหนนะครับ เดี๋ยว ใส่ลังเก็บให้นะครับ พร้อมส่งให้ นะครับ เชือกไก่นะครับ มีหลายแบบนะครับ ถ้าสนใจแบบไหน ใส่ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เส้นจะใหญ่นะครับ รายละเอียดงานดูก่อนได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ เส้นจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ มีสั้นแบบยาวท่านสามารถสั่งได้นะครับ ทางค่ายเราจะเป็นแบบถอด ถอดสายหลังได้นะครับ เพราะใส่ระบบคู่ตัวนี้จะจะแน่นมากนะครับ นะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ สามารถถอดได้นะครับ กระเป๋าไก่ต่อครับผม นะครับ เผื่อท่านไหนสนใจตอดไก่หลักไก่นะครับ เชือกไก่นะครับ กระเป๋าไก่นะครับ กระเป๋าตัวนี้เป็นผ้าลายพรางทหารแท้นะครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบหลักนะครับ เปิดปิดหน้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซิปหน้าเป็นระบบล็อกนะครับ นะครับ ระบบล็อกนะครับ ซิปสีทองนะครับ ใช้เกรด เอ เอ เลยนะครับ ใช้ของดีเลยนะครับ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าลายพรางทหารแท้เลยนะครับ ผ้าหนาๆนะครับ พื้นสองชั้นนะครับ มีซิปข้างบนนะครับ ขอบเหล็กสองด้านซ้ายขวาด้านบนนะครับกันไก่จะไม่หย่อนนะครับใส่แล้วจะไม่หย่อนนะครับ ไก่จะอยู่ทรงอยู่ได้สบายนะครับรูระบายอากาศสองด้านซ้ายขวานะครับ นี่ครับ พื้นก็มีสองชั้นนะครับคล้ายๆกันหมดนะครับก่อนส่งให้ลูกค้า จะเน้นผ้านะครับลายพรางทหารแท้เลยครับ ผ้าเกรด เอ เอ นะครับค่ายเราจะเน้นนะครับถุงเชลยนะครับ มีสองสีนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ ท่านจะเอาแบบไหนนะครับ อยากได้กี่หลักนะครับคืนเดียวคืนผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมไว้นะครับให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นคืนชนนะครับ หลักเก้านิ้วนะครับบวกหก หกจุดห้าเป็นคืนชนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่หลักแปดนิ้วนะครับลูกค้าสั่งนะครับ ดินอ่อนดินแข็งท่านสามารถสั่งได้ครับผม ท่านจะต่อแบบไหนจะเอาคืนชนหรือว่าคืนทาง กึ่งทางกึ่งชนสามารถสั่งได้ครับผม เราจัดให้นะครับ คืนแขวนนะครับ แขวนนกหวักนะครับเตรียมไว้นะครับเผื่อลูกค้าจะเอากี่บ่วงนะครับ นกหวักนกอีลุมนะครับ แล้วก็ร้อยสายให้นะครับผม สนใจสินค้าแบบไหนสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ นะครับตัวเป่าหลักไก่นะครับเชือกไก่ ปีกส่งสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ท่านจะตอบแบบไหนนะครับ ต่อนกต่อไก่ครับผมอุปกรณ์ครบนะครับ นกหวักนกอีลุมนะครับพังพรนกเป็ดน้ำครับผม ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับที่หน้าบ้านนะครับ นะครับโทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับผมให้คำแนะนำได้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ